บทที่ เก้าสิบ ปราสาทร้างสอง เย่เทียนเดินออกมาก็พอดีกับเวลาที่ปราสาทเปิดพอดี พวกเขาเข้ามาก็ประมาณหนึ่งชั่วยามครึ่งแล้ว แอร์ลัวทุกคนก็ออกจากปราสาทและออกเดินทางต่อทันทีเพื่อไปยังที่อื่นอีก นี่พวกเจ้าเข้าในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ชายคนหนึ่งกล่าวโดยพวกมันมีกันห้าคนแต่ละคน ตัวใหญ่บึกทั้งนั้น เย่เทียนไม่ตอบและเดินหนีพวกมันไปแต่พวกมันหายนอเลยจะยอมที่จะให้ผ่าน หยุดเดียวนี้ ใครสั่งให้ดอจ้าไปและจงมอบทรัพยากรทั้งหมดออกมาซะ มันกล่าว และข่มขู่ทันที ถ้าไม่ให้ล่ะ เย่เทียนถามมันทันที เจ้าก็ทิ้งชีวิตแวะที่นี่ซะ มันกล่าว ท่านลุงมู่ไปเมยออิงพวกเจ้าจะทำไง เย่เทียนกล่าวถามทันที แล้วแต่พี่ใหญ่ขอรับ มู่ไปกล่าวเบาๆ อิงมอเก็บให้หมด เย่เทียนกล่าว ขอรับ ม่อหลงขานรับ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าจะเก็บใคร มันพูดยังมิทันจบหัวมันก็ขาดจากตัวทันที จุดจุดฉับ เมยออิงใช้แส้วายุทันทีเสียงแส้ดังขึ้นเบาๆที่ปลายแส้กระทบร่าง จุด เปริยอ ร่างมันขาดออกจากกันทันทีและคนอื่นๆก็ไม่ต่างกันเลย พวกเขาใช้เวลาแค่สิบลมหายใจ เท่านั้น สามสาวได้แต่อ้าปากค้างไปตามๆกันพวกเขาไม่คิดว่าเมยออิงจะเก่งขนาดนี้ และแถมนางยังอายุน้อยอีกนี่พวกเขาฝึกกันแบบหายนอนนี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆ เอาละเดินทางต่อแต่ข้าว่าเราน่าจะออกไปมากกล่าว เพราะมันไม่มีอะไรแล้ว หรือพวกเจ้าว่าไง เย่เทียนถาม แล้วแต่คุณชายเจ้าค่ะแค่นี้พวกเราก็ได้เยอะแล้ว สามวอสาวกล่าว พวกท่านพักอยู่ที่ใดหรือเจ้าค่ะ อี้จือถาม พวกข้าพักที่เมืองชางกู่ เย่เทียนกล่าว เอาละเราออกไปกันเถอะ ม่อหลงกล่าวและเดอนนำไป คนทั้งหมดได้ออกมาที่ข้างนอกพบคนมากมายยืนรอลูกหลานของตัวเองอยู่ ทำให้เย่เทียนรู้ว่าปราสาทลึกลับนี้จำกัดอายุของผู้เข้าไปด้วยแต่เขาไม่สนใจ พวกเจ้าปิดเรื่องทรัพยากรที่พวกเจ้าได้มาด้วย ถ้าไม่อยากมีอันตราย เย่เทียนกล่าว เจ้าค่ะ ทั้งสามกล่าวขานรับ จากนั้นคนทั้งเจ็ดก็จากมาด้วยความงุนงงของคนที่เฝ้ารอบุตรหลานของตน ว่าทำไมพวกเขาถึงออกมาเร็วนัก ทำไมพวกเขาออกมาเร็วนักล่ะ ข้าว่าคงสู้ใครไม่หายวอแย่งชิงไม่ได้เลยยศอดใจ ช่างอ่อนหัดจริงๆ เสียงพูดคุยดังมาแต่มีหรือที่เย่เทียนจะสนใจเขายังพาทุกคนเดินต่อไปเมื่อถึงที่หมาย ทุกคนก็แยกทางกันไปเย่เทียนใช้เวลาสองชั่วยามในการเดินทางกลับ พี่ใหญ่เราจะไปหายนอต่อเจ้าค่ะ เมยออิงถามในขณะที่กำลังจะเข้าเมือง เจ้าอยากซื้อของมิใช่หรือ เย่เทียนกล่าว ซื้อขอองอ เย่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 แต่เอกข้าไม่มีเหรียญเงินเลยนี่ เมยออิงกระโดดดีใจในตอนแรก ก็เสียงเศร้าเมื่อนึกได้ว่าตัวเองไม่มีเหรียญเงินเลย ท่านพี่ เมยออิงทำหน้าเศร้าเข้าหามู่ไปทันทีและทำตาละห้อยน่าสงสาร มู่ไปมองมาด้วยสีหน้าบึ้งตึงแต่ในใจกลับยิ้มและหัวเราะในความซนของน้องสาว พลางส่ายหน้า นะท่านพี่ นึกว่าสงสารข้าเถอะ เมยออิงกล่าวเสียงเศร้าดวงตาละห้อย เย่เทียนเห็นกอดขำไม่ได้ในการกระทำของเมยออิงเลยมองแล้วก็ยกยิ้มเบาๆ อืมได้แต่ไม่มากนะ มู่ไปตอบแต่ในใจเขารู้ว่าถ้าเมยออิงได้ซื้อเมื่อไหร่เขาแทบหมดตัว เย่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 ข้ารักท่านพี่ที่สุดเลย ว่าแล้วก็เข้าไปกอดแขนมู่ไปทันทีและแนบหน้าลงที่ไหโล่ พอพอไม่ต้องอ้อนเลยเจ้าตัวแสบมู่ไปกล่าวพร้อมเอามือขยี้หัวของเมยออิงอย่างแรง โอ้ยอัศเจรีกลับหัวอัศเจรีท่านพี่ผมข้ายุ่งหมดแล้วพี่ใหญ่ดูสิเมยออิงโวยวายพร้อมกับพ้องเย่เทียน เอาละละเดียวพี่ออกให้แต่จะเป็นมู่ไปเป็นจ่ายให้ถ้าเอาให้กับเราหมดแน่เย่เทียนกล่าว เย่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 ข้ารักพี่ใหญ่ที่สุดเลยยอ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  เมยออิงว่าพลางกระโดดขี่หลังเย่เทียนพร้อมซบหน้าลงที่แผ่นหลังเย่เทียนก็ให้ขี่ไปจนจะถึงทางเข้าเมือง ม่อหลงมองพวกเขาด้วยดวงตาและรอยยิ้มที่มีความสูขอนายน้อยแม้ขาดความอบอุ่น จากบิดาและมารดาแต่ก็ยังมีความสูขอกับคนเหล่านี้ได้ บทที่เก้าสิบเอ็ดเดินทางต่อหลังจากงานแต่งผ่านไปได้จัดหนักชางหลินไปสามวันสามคืนไปแล้วแม้จะมีเหล่าตระกูลต่างๆต้องการสร้างไมตรีกับเขาแต่เขาก็ไม่ได้สนใจแม้แต่สามสำนัก เขาก็พยายามไม่ยุ่งเกี่ยวเขาอยู่กับชางหลินทั้งสามวันสามคืนเลยหลินเอ๋อวันนี้ข้ามีอะไรจะให้มานี่สิเย่เทียนกล่าวหลังจากเสร็จภารกิจกับภรรยาเจ้าค่ะท่านพี่ว่าแล้วนางก็มาหาเย่เทียน เนื่องจากระดับการบ่มเพาะเจ้าสามารถดูดซับธาตุนี้ได้ข้าจะให้เจ้าดูดซับให้เสร็จ ก่อนที่จะออกเดินทางและจะให้เจ้าเข้าไปฝึกกับท่านแม่ของข้าเย่เทียนกล่าวและโอบกอดนางเจ้าค่ะท่านพี่ชางหลินกล่าววอเย่เทียนเดินมากลางห้องแล้ววาดมือออกสร้างค่ายกลกักขังป้องกันความร้อนทันที เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ให้ชางหลินเดินมานั่งตรงกลางห้องแล้วเอาแก่นแท้เพลิงสวรรค์ออกมาความร้อนแรงดั้งเดิมนั้นแรงมากแต่ถูกเย่เทียนสอกดแวะทำให้ชางหลินแค่หายใจลำบาก เท่านั้นเพราะชางหลินนั้นก็มีธาตุไฟเช่นกันเจ้าทำการดูดซับซับเพราะมันเหมาะกับเจ้าเย่เทียนกล่าวและส่งแก่นแท้เพลิงสวรรค์ให้ เจ้าค่ะท่านพี่ข้าจะพยายามชางหลินกล่าวแล้วเริ่มทำการดูดซับทันทีความร้อนจากแก่นแท้เพลิงสวรรค์มีความร้อนแรงมากทำให้ชุดของนางไม่จนหมดเหลือเพียงเรือนร่างที่งดงามปานประติมากรรมแม้มีไฟครอบคลุมทั่วร่างแต่ช่างเป็นภาพที่สวยงามและ นางเองก็งดงามอยู่แล้วการดูดซับดำเนินต่อไปอย่างช้าๆเย่เทียนเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็ออกจากห้องมาข้างนอกเจ็ดวันผ่านไปที่ชางหลินดูดซับแก่นแท้เพลิงสวรรค์ได้แล้วเสร็จเย่เทียนมององค์การเปลี่ยนแปลงของนางสีผมของนางออกแดงดวงตาของนางก็ออกแดงดูแล้วสวยงามมาก เอ๊ะท่านพี่อย่าเพิ่งมองมาข้าอายนางกล่าวพร้อมเอามือปิดเจ้าจะอายทำไมข้าได้สัมผัสหมดแล้วเย่เทียนกล่าวขำๆ ก็ตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันนี่เจ้าค่ะนางว่าอายอาย อืมว่าแล้วเย่เทียนก็เดินมาอุ้มนางไปที่เตียงนอนก่อนจะจัดหนักอีกครั้งเมื่อเสร็จ แล้วเย่เทียนจึงกล่าวว่าหลินเอ๋อเมื่อเจ้าพัฒนาการได้แล้วเราจะออกเดินทางทันทีเย่เทียนกล่าวขณะที่ยังกอดนางอยู่ เราจะไปไหนอกันเจ้าค่ะนางกล่าวทั้งที่ยังนอนกอดกับเขาอยู่บนเตียง เราจะไปทวีประดับสูงกันเย่เทียนกล่าวเจ้าค่ะยังไงข้าก็จะติดตามท่านพี่อยู่แล้วนางกล่าวอย่างง่าย อืมใส่ชุดเถอะข้าจะพาเจ้าไปที่หนึ่งเมื่อไปแล้วเจ้าห้ามบอกใครในการมีอยู่ของมัน เย่เทียนกล่าวอืมมอเจ้าค่ะว่าแล้วนางก็ลุกขึ้นใส่ชุดแล้วเย่เทียนก็เดินมาหาเมื่อใส่ชุดแล้ว เย่เทียนวาดมือออกพันธสัญญาอักขระสีทองก็ปรากฏขึ้น หยดเลือดเจ้าลงไปเย่เทียนกล่าวเบาๆเมื่อได้ยินเย่เทียนกล่าวชางหลินก็ทำตามทันทีแสงสว่างวาบขึ้นแล้วพุ่งเข้าใส่ที่หว่างคิ้วนางทันที เอาละไปกันเถอะเย่เทียนเดินมาจับมือนางหายเข้าไปในปราสาททันที พี่ใหญ่เมยออิงเรียกแล้ววิ่งเข้ามากอดทันทีและซบหน้าลงกับอกกว้างด้วยความคิดถึงว่าไงเจ้าตัวแสบเย่เทียนกล่าวแล้วลูบหัวนางเบาๆเอ๊ะท่านพี่นี่ใครเจ้าค่ะนางกล่าวถามทันทีที่มองเห็นซางหลิน นี่คือพี่หญิงรองของเจ้า เย่เทียนกล่าว คารวะท่านพี่หญิงรองเจ้าค่ะข้าเมยออิงเจ้าค่ะ เมยออิงกล่าวทักทาย เออค่ะข้าชางหลินเจ้าค่ะ ชางหลินกล่าวอย่างตกใจ ฮิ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 เรียกข้าว่าอิงเอ๋อก็ได้ท่านพี่หญิงรอง เมยออิงกล่าวแล้วหัวเราะเบาๆ แล้วเย่เทียนก็พาไปหาทุกคนที่อยู่ในห้องโถงของปราสาท หลินเอ๋อนี่ท่านพ่อท่านแม่และท่านปู่ของข้าและเจ้าจะเข้ามาฝึกฝนในนี้ และนี่พี่หญิงใหญ่ของเจ้า เย่เทียนกล่าวและผายมือมาทางเชียวชูรัน คารวะท่านพ่อ ท่านแม่ท่านปู่และพี่หญิงใหญ่เจ้าค่ะข้าชางหลินเจ้าค่ะ นางกล่าว แล้วค่อมหัวทำความเคารพอ อืมยินดีต้อนรับนะ ว่าแล้วหงเย่ก็เดินมากอดนาง อืมสวัสดีจ้าน้องหญิงข้าเชียวชูรัน เชียวชูรันแนะนำตัวแล้วเดินเข้ามาหานาง จากนั้นทั้งสองก็คุยกันเงียบแต่สักพักทั้งสองเหมือนพี่กับน้องกันจริงๆที่สนิทกันมาก เย่เทียนมองแล้วก็ยิ้มก่อนกล่าวว่า ลินเอ๋อเราออกไปกันเถอะจะได้ไปลาท่านพ่อตาด้วย เย่เทียนกล่าว เจ้าค่ะถ้าเช่นนั้นข้าขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ พูดแล้วนางก็ลุกขึ้นค่อมหัวและกล่าวลา ทั้งสองออกมาที่ข้างนอกแต่ยังอยู่ในห้องของทั้งคู่เย่เทียนเดินจูงมือช่างหลินไปที่ตำหนักท่านเจ้าเมื่องอทันที บทที่เก้าสิบสอง ไปต่อ ท่านพ่อตาท่านพี่ข้าและหลินเอ๋อคงตะงอขอลาเดินทางต่อขอไร เย่เทียนกล่าว ไปไหในเดินทางไปไหนอ ชางเว่ยเหลียงกล่าวอย่างตกใจ คือข้าและหลินเอ๋อพร้อมใจกันเดินทางไปที่ทวีปสูงขอรับ เย่เทียนกล่าว เออเช่นนั้นก็แล้วแต่เจ้าหากมีครรภ์บุตรข้าต้องเป็นคนเลี้ยง ท่านเจ้าเมืองกล่าว ท่านพ่อก็ ชางหลินอายหน้าแดง ขอรับท่านพ่อตา เย่เทียนกล่าวเบาๆ เมื่อกล่าวลาท่านพ่อตาแล้วเย่เทียนกับชางหอลืนก็ออกมาพบกับม่อหลงที่รออยู่ ทั้งสามก็ออกเดินทางต่อทันที เจ้าหนูไปทางนั้น ชายชราชิงฟงกล่าว ขอรับท่านปู่ เย่ทียนขานรับและออกเดินทางทันที อัญญประกาศคู่ ลินเอ๋อเจ้าเข้าปราสาทก่อนและฝึกฝนในนั้นก่อน ท่านปู่จะดูแลเจ้าเอง เย่เทียนกล่าวกับชางหลินแล้วก็วาดมือไปที่นางทันที เจ้าค่ะท่านพี่ พูดจบนางก็หายไป เอาละท่านลุงม่อหลงเราต้องเดินทางไปทางนี้ก่อน เย่เทียนกล่าว ขอรับนายน้อย ม่อหลงกล่าว ทั้งสองได้พุ่งตัวไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างทางก็เจอสัตว์อสูรบ้างแต่ก็เป็นม่อหลงจัดการ และเก็บแก่นอสูรแวะส่วนสมุนไพรจะเป็นเย่เทียนเป็นคนเก็บจะอาเฉพาะที่จำเป็นเตออการเลื่อนระดับพลังเท่านั้น และเอาเข้าไปปลูกในแหวนมิติ ท่านลุงเขาลูกนั้นละขอรับ เย่เทียนกล่าวและชี้มือไปที่เขาลูกนั้น ที่เขาลูกนั้นมีสิ่งใดอยู่งั้นหรือนายน้อย ม่อหลงกล่าวถาม มีสิ่งจำเป็นสำหรับข้าอยู่ขอรับข้าเองก็ยังบอกมิได้ว่าคือสิ่งใด เย่เทียนกล่าว ว่าแล้วทั้งสองคนก็พุ่งไปทันทีและก่อนจะถึงจุดหมายพวกเขาก็พบกับคนกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังไปยังทิศทางที่พวกเขากำลังจะไป เช่นกันแต่ทั้งสองไม่สนใจและได้ผ่านกลุ่มคน เหล่านั้นนอไปและอีกหลายกลุ่มที่เจอตลอดหลายวันมานี้ มันต้องมีอะไรแน่ๆทำไมเจอกับคนหลายกลุ่มที่มุ่งตรงไปยังที่เรากำลังจะไป เย่เทียนคิด พออามาถึงเขาก็พบกับสามสำนักใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฟ้าเหมันฟอฤกษาสวรรค์เปลวอัคคีและเหล่าตระกูลใหญ่ตระกูลหลงฟู่ฉินเฉินล้วนมากันเป็นร้อยที่สำคัญส่วนมากจะเป็นผู้เยาว์ที่อายุน้อยไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีปราณห้าสิบเก้าคนต่อสำนัก และตระกูลเหล่านั้นเพื่อมีให้เป็นที่สนใจเย่เทียนจึงเปลียนแปลงตัวเองไหเหมเป็นจอมยุทธพเนจร โอ้ท่านหลงท่านก็มาด้วยหรือนี่ชายชราคนหนึ่งกล่าวทักขึ้น โอ้ท่านฟู่เฉินหยวนนี่เองนึกว่าใครปีนี้นำเหล่าผู้เยาว์มาเองเลยนะท่านชายชราหรือ อาวุโสใหญ่ตระกูลหลงเอ่ยทักทายโฮอาโฮอาโฮอามิมีแค่ข้าหรอกที่มาทุกๆตระกูลล้วนแล้วแต่มากันทั้งนั้นชายชราฟู่เฉินหยวนกล่าว แล้วตอนนี้ยายมิเห็นพวกเขาเล่าอาวุโสใหญ่ตระกูลหลงกล่าว คงกำลังเดินทางมาโอ้นั้นไงพากันมาแล้วฟู่เฉินหยวนกล่าวและชี้มือมาที่คนอีกกลุ่มที่กำลังพากันเดินเข้ามาและตั้งกระโจมพักอาศัยอยู่ เฮ้อปีนี้ทั้งสามสำนักก็ส่งศิษย์รุ่นเยาว์เข้าร่วมเยอะกล่าวทุกปีอาวุโสตระกูลหลงกล่าวและมองมาทางกระโจมของกลุ่มสามสำนัก ก็เพราะมีสำนักที่ถูกกล้างสำนักไปพวกเขาเลยเพิ่มจำนวนศิษย์ขึ้นฟู่เฉินหยวนกล่าว ว่าแต่ท่านรู้หรือยังว่าใครเป็นคนทำอาวุโสตระกูลหลงกล่าว ข้าก็ไม่รู้เช่นกันฟู่เฉินหยวนกล่าวว่าแต่ท่านเทียนหยางส่งผู้เยาว์เข้าไปครั้งนี้กี่มากน้อยล่ะฟู่เฉินหยวนกล่าว ก็ประมาณห้าสิบคนเท่านั้นปีนี้ตระกูลมีผู้เยาว์น้อยยิ่งอาวุโสเทียนหยางกล่าว โฮคารวะท่านเทียนหยางและท่านเฉินหยวนขอรับชายชราคนหนึ่งกล่าว โอ้ท่านอาวุโสฉินกังนี่เองอาวุโสเทียนหยางกล่าว ท่านอาวุโสเฉินหยางไห่ปีนี้เดินทางล่าช้านักหลักฟู่เฉินหยวนกล่าวทักทาย แต่ข้าก็มาถึงก่อนมิติจะเปิดก็แล้วกันเฉินหยางไห่กล่าวเหน็บแนมเล็กๆดูเหมือนจะสามัคคีกันแต่ก็แอบชิงดีชิงเด่นกันลับหลังตลอดมาสำหรับสี่ตระกูลใหญ่ และระยะเวลาหกเดือนที่อยู่ในนั้นข้าหวังว่าเหล่าผู้เยาว์ของท่านคงมีการพัฒนาขึ้น นาท่านฉินกังฟู่เฉินหยวนกล่าวว่าบ้างโฮอาโฮอาโฮอาเมื่อสิบปีที่แล้วตระกูลท่านได้ผู้เยาว์ออกมาไม่ครบเลยนี่อาวุโสเฉินกังกล่าว ของท่านเองก็แข่งกันมิใช่หรือฟู่เฉินหยวนกล่าวยิ้มยิ้ม เจ้าอาวุโสฉินกังพูดไม่ออกและก่อนที่เรื่องราวจะลุกลามไปกล่าวนั้นกลุ่มมวลอากาศเริ่มบิดเบี้ยวฝุ่นควันคลุ้งไปหมดแล้วไม่นานก็เกิดช่องมิติขนาดใหญ่ขึ้นระหว่างหุบเหวนั้นเย่เทียนมองออยู่เลยกล่าวว่า ท่านลุงม่อหลงเข้าไปในแหวนก่อนแล้วกันขอรับเย่เทียนกล่าวบอก ขอรับนายน้อยม่อหลงกล่าวแล้วเย่เทียนก็วาดมือเอาม่อหลงเข้าไปในแหวนทันที บทที่เก้าสิบสามมิติลึกลับเมื่อเก็บม่อหลงแล้วเย่เทียนก็พุ่งงอตัวตามเหล่าศิษย์และเหล่าสำนักต่างๆเข้าไปทันที ภายในมิติทันทีพอเข้าเย่เทียนก็ถูกสุ่มให้มาอีกทีหนึ่งทันทีข้างหน้าเป็นป่าไร้สิ้นสุด เขียวขจีไปด้วยหมู่ไม้ใหญ่และมีกลิ่นไอพลังปราณที่เข้มข้นสูงกล่าวโลกภายนอกมาก ตอนนี้เย่เมียนออกเดนทางไปเรื่อยๆเขามองหาสมุนไพรต่างๆไปด้วยระหว่างมางเย่เทียนได้เก็บสมุนไพรระดับสูงหลายต้นและให้ม่อหลงปลูกขยายพันธุ์ในแหวนโลหะสวรรค์ และตอนนี้เขามาถึงวิหารแห่งหนึ่งที่สวยงามหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่า เย่เทียนจึงรีบเข้าไปเพราะอาจมีคนกลุ่มอื่นเข้าโอ้ข้าโชคดีจริงๆมีทั้งโอสถระดับสูงทักษะระดับสูงอาวุธสมุนไพรว่าแล้วก็เอาปราสาทออกมาทำการดูดเข้าไปจนหมดแล้วออกมาทันที เจ้าเป็นใครเข้ามาก่อนเราได้ไงชายคนหนึ่งกล่าว ข้าแค่จอมยุทธพเนจรเท่านั้นเย่เทียนกล่าวดีแล้วเจ้าได้อะไรมาจงเอาแบ่งให้พวกเราด้วยชายอีกคนกล่าว ข้าว่าพวกเจ้าอย่ายุ่งกับข้าดีกล่าวเย่เทียนกล่าว ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ให้ยุ่งก็ได้แต่เจ้าต้องมอของที่ได้มาทั้งหมด ชายอีกคนกล่าวนี่พวกเจ้าจะเอาให้ได้ใช่หรือไถเม่เย่เทียนกล่าว ของมันแน่อยู่แล้วแล้วเราจะปล่อยเจ้าไปเออ แล้วก็ถ้าเจอพวกเราอีกก็มอบของให้เราด้วยล่ะมันกล่าวยิ้ม อืมได้ตามนั้นเย่เทียนกล่าวจบก็หายไปแล้วกลับมายืนที่เดิมพร้อมหัวมันทันที ฮ่าฮ่าฮ่าตึกกบมันหัวเราะอยู่ดีๆก็สะอึกเพราะมองดูมือที่เย่เทียนถืออยู่และมองดูเพื่อน มันที่ตอนนี้หัวมันหายไปตอนไหนนอไม่รู้ น้อยยอยอยอแกแกข้าสหายข้าตายยอยอยอย่ามันพุ่งเข้ามาใส่ทันทีพลังหมัดแม้จะหนักหน่วงแต่ก็แค่ระดับปฐพีส่วนเย่เทียนนั้นระดับเซียนชั้นต้นมีหรือที่จะหวั่นไหวอ หมับฉับเย่เทียนยื่นมือออกไปกุมหมัดมันแว้แล้วดาบสีดำทมิฬออกมาตอนไหนนอไม่รู้ฟันฉับไปที่คอของมันทันทีเลือดพุ่งงอกระจายแต่เย่เทียนหายไปแล้วมายืนอยู่ข้างหลังพวกมันเสียง ฉับฉับฉับเสียงสามเสียดังขึ้นไม่ห่างกันโล่เรียงกันชั่วห้าลมหายใจทุกอย่างก็จบเย่เทียนค้นตัวพวกมันและเก็บแหวนมิติจนหมดแล้วหายไป จุดจุดปังอู้มอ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 เสียงต่อสู้ดังสนั่นป่าเย่เทียนได้ยินก็สงสัยเลยแอบเข้าไปดูเห็นชายสองคนต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงบางอย่างกันอยู่เย่เทียนมองเข้าไปด้วยเนตรมังกรพบถ้ำแห่งหนึ่งมีกลิ่นอายแปลกๆออกมาเย่เทียนจึงใช้ย่างก้าวมังกรลมแล้วหายไปและเข้ามาในถ้ำ ภายในถ้ำนั้นกว้างใหญ่มีแท่นหนึ่งตั้งอยู่และมีคัมภีร์เล่มหนึ่งวางอยู่เย่เทียนจึงเดินเข้าไปหลังจากแก้ให้ค่ายกลแล้วมันเป็นคัมภีร์ทักษะวิชาหนึ่งชื่อว่าครอบจักรวาล ที่พวกมันแย่งกันคงเป็นคัมภีร์เล่มนี้สินะดีละว่าแล้วเย่เทียนก็เก็บคัมภีร์นั้นทันที และเอาคัมภีร์ที่ได้จากวิหารนั้นมาเป็นคัมภีร์ระดับกลางวางแวแทนแล้วใช้ย่างก้าวมังกรลมออกไปทันที การต่อสู้ยังไม่จบแต่เย่เทียนหายนอเลยสนใจใช้ออกด้วยย่างก้าวมังกรลมทันที เอาละลองดูสิ่งที่พวกมันแย่งชิงกันก่อนดีกล่าวแต่เราต้องเข้าไปในปราสาทก่อนว่าแล้วเย่เทียนก็หายไปหลังจากหนีมาไกลถึงห้าร้อยลี้ บทที่เก้าสิบสี่ขาวดีพี่ใหญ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 ่สถานการณ์เดิมก็เกิดขึ้นเมยออิงแม้ตัวจะโตเท่าเด็ก สิบสามถึงสิบสี่ ปีแต่ด้วยนิสัยยังเป็นเด็กของนางก็ยังเหมือนเดิมเนื่องจากห้องแห่งกาลเวลาจะพัฒนาแค่ร่างกาย แต่อุปนิสัยยังเหมือนเดิมเมยออิงกระโดดกอดเขาทันทีที่ได้กลิ่นอายเขาเข้ามาตอนนี้นางตัวสูงและเป็นหญิงสาว ที่สวยงดงามมากใบหน้ารูปไข่คิ้วสวยตาโตปากสวยได้รูปจมูกโด่งพองาม พี่ใหญ่อาคิดถึงท่านเมยออิงกล่าวและกอดแน่นซบหน้าลงบนไหโล่เย่เทียน อืมมอว่าไงเจ้าตัวยุ่งตัวโตขึ้นเยอนะเรา เย่เทียนกล่าวแล้วลูบหลังเบาๆพี่ใหญ่ไม่ให้ข้าไปเที่ยวอีกแล้วหรือเมยออิงอ้อนออด ให้ไปสิแต่ตอนนี้พี่ต้องไปพบท่านแม่ท่านพ่อก่อนเย่เทียนกล่าวและคลายกอด เจ้าค่ะเมยออิงกล่าวและกอดแขนเย่เทียนเดินไป พี่ใหญ่ต้องดีใจแน่ๆเมยออิงกล่าวดีใจอะไรเจ้าตัวยุ่งเย่เทียนกล่าวพร้อมมือขยี้หัวเมยออิง เดี๋ยวพี่ใหญ่ก็จะรู้เองเจ้าค่ะเมยออิงกล่าวยิ้มยิ้ม เมื่อเย่เทียนเดินมาถึงห้องโถงของปราสาทชั้นล่างก็เห็นเหล่าพ่อพ่อแม่แม่ตัวเองนะงอยิ้มอยู่ ทานพ่อท่านแม่ว่าแล้วก็เดินไปกอดแม่แม่ของเขาทันทีแม้จะโหดเหี้ยมกับศัตรู แต่เย่เทียนก็ไม่เคยโตกับพวกเขาเลยว่าไงเทียนเอ๋อนางว่าพลางลูบหัวลูกชายนางเบาๆท่านพี่สามีภรรยาทั้งสองกล่าวพร้อมกันที่เห็นเขาเดินมา พวกเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเย่เทียนกล่าวถามและเดินเข้าไปกอดพวกนาง ดีมากเจ้าค่ะน้องหญิงตั้งใจฝึกมากเจ้าค่ะเชียวชูรันกล่าวและซางหลินก็ยิ้มอายๆดีแล้วล่ะขอแค่พวกเจ้าสามารถดูแลตัวเองได้ข้าก็หมดห่วงเย่เทียนตอบและลูบหัวพวกนาง เทียนเอ๋อดูนี่สิว่าใครเป็นปู่หวงหลงที่อุ้มเด็กชายราวๆสองสามปีมาหน้าตาน่ารัก ใบหน้าหล่อเหลาตั้งแต่เด็กแววตาซุกชนกำลังดิ้นอยู่ในอ้อมกอดของชายชรา นี่ อัญประกาศคู่ เย่เทียนมองมาแล้วกล่าวค้างแว้ ท่านพี่บุตรพี่หญิงใหญ่เจ้าค่ะและข้าเองก็อยากได้เช่นกัน ซางหลินเอ่ยกระซิบเบาๆ และก้มหน้าอายๆ และลูกข้าหรือ เย่เทียนกล่าวด้วยแววตามีความสุข เดินช้าๆไปอุ้มเจ้าตัวเล็กมาในอ้อมกอด ใช่แล้ว ไปหูกล่าว เขาชื่ออะไร เย่เทียนถามทั้งยังกอดเจ้าตัวเล็ก ยังมีได้ตั้งให้เจ้าค่ะ เซียวชูรันกล่าวยิ้มยิ้มมองพ่อลูกกอดกัน เป็นภาพที่งองามสำหรับนาง อืมมอท่านพ่อข้าขอชาชื่อโอ้ไปเฉินได้หรือไม่ขอรับคำว่าไปมาจากท่านพ่อหนึ่งส่วนคำว่าเฉิน มาจากพ่อรองได้ไหมขอรับ เย่เทียนกล่าว ได้ได้ดีดีดีห้าห้าว่าไงเจ้าหลงไปเฉินน้อยของปู่ห้าห้าห้าไปหูกล่าวด้วยรอยยิ้มมีความสุขทุกๆคนก็ยิ้มกับสามชิกใหม่ เย่เทียนมองดูด้วยรอยยิ้มหลังจากนั้นเขาก็เอาภรรยาทั้งสองเข้าห้องไป ตระกูลหลงนะ ทวีประดับสูง ท่านใหญ่ๆขอรับข้ามีข่าวมาแจ้งขอรับเพอบ้านหลินเฟยเข้าในห้องภายในตำหนัก หลังคฤหาสน์ตระกูลหลง มีข่าวอันใดรีท่านพ่อบ้าน นายท่านใหญ่กวงเย่กล่าว มีข่าวนายน้อยแล้วขอรับพ่อบ้านกล่าว ว่าว่าไงนะ นายท่านห่วงเย่กล่าวอย่างตกใจ ขอรับ ตอนนี้นายน้อยอยู่ทวีประดับกลางขอรับ พ่อบ้านกล่าว ว่าไงนะข้าบอกแล้วมิใช่หรือห้ามพาเขากลับมา ให้แค่คุ้มกันเขาเท่านั้น นายใหญ่ กวงเย่กล่าว เรื่องนี้เป็นนายน้อยเองที่เขาต้องการมาขอรับ คือ ว่าแล้วพ่อบ้านก็เล่าเรื่องต่างๆจากม่อหลงให้ฟังจนจบ เฮ้อ ไอเม่คิดว่าเขาจะกล้าขนาดนี้เอาละให้ท่านส่งคนออกไปที่ทวีประดับกลางโดยด่วน และคุ้มกันเขาลับๆอย่าให้ใครรู้ กวงเย่กล่าวถอนหายใจ ขอรับ พ่อบ้านกล่าวและถอยออกไปทันที อืมไปเถอะ กวงเย่กล่าว หลังจากนั้น เชียนอเอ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 อ นายท่านใหญ่กวงเย่พรวดพราดเข้ามาหลังจากพ่อบ้านจากไป ท่านพ่อท่านะมีอะไรหรือ หลงเย่เซียนกล่าวถาม ท่านพี่ท่านะมีอะไรหรือ หลงอี้เหยียนภรรยาถาม คือข้าได้ข่าวมาจากพ่อบ้านว่าเทียนเอ๋อยังมีชีวิตอยู่และตอนนี้เขาอยู่ทวีประกับกลาง นายท่านกวงเย่กล่าว ถ้าท่านพ่อท่านกล่าวจริงหรือที่เทียนเอ๋อยังมีชีวิตอยู่ หลงเย่เซียนกล่าวอย่างตกใจ ท่านพี่มาหมายความว่าเทียนเอ๋อยังมีชีวิตอยู่งั้นหรือ หลงเซียงอเชียวภรรยากล่าวอย่างตกใจและดีใจ น้ำตาแห่งความเป็นแม่ไหลออกมาอย่างงอดมิได้ ข้าก็ไม่แน่ใจแต่ท่านพ่อพูดมาอย่างนี้ เย่เชียนอกล่าว เทียนเอ๋อลูกแม่ฮือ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  น้ำตานางไหลออกมาอย่างหยุดมิได้ โธ่ เทียนเอ๋อหลานย่าเจ้าคงลำบากมากสินะ หลงอี้เหยียนกล่าวพร้อมกอดเชียงเชียว ร้องไห้ ท่านพี่ ข้าอยากเจอเขาข้าอยากเจอลูกข้าคิดถึงลูกฮือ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  เชียงเชียวกล่าวและร้องไห้ ไม่ได้เราเจอเขาตอนนี้ยังไม่ได้ นายท่านใหญ่กวงเย่กล่าว ทอไม่เจ้าค่ะท่านพ่อข้าคิดถึงเขา เชียงเชียวกล่าวมองนายท่านใหญ่ทั้งน้ำตา เพราะหากพวกนั้นรู้ถึงการมีอยู่ของเขา พวกนั้นไม่ปล่อยเขาแน่ นายท่านกวงเย่กล่าว แล้วเราจะทำยังไงเจ้าค่ะท่านพี่ ข้าเป็นห่วงเขา อี้เหยียนกล่าวมองหน้าสามีนาง ข้าเองก็ห่วงแต่ข้าได้ส่งคนไปคุ้มกันเขาแล้ว เราทำได้แค่นี้แหละ นายท่านกวงเย่กล่าว โธ่ เทียนเอ๋อลูกแม่ฮือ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  เชียงเชียวกล่าวและร้องให้น้ำตาเต็มหน้า เมื่อรู้ว่าเขามีชีวิตอยู่เราก็คงต้องรอให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น นายท่านใหญ่กวงเย่กล่าว ท่านแม่ ท่านย่าใครหรือเจ้าค่ะ เสียงเด็กน้อยเอ่ยขึ้นงงมองหน้าทุกคนในนั้นไปมา อี้หลินมานี่เขาเป็นพี่ชายของเจ้าไง เชียงเชียวกล่าวและกอดนางแว้ด้วยน้ำตา พี่ชายหรือเย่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 ข้ามีพี่ชายแล้วเย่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 อี้หลินดีใจกระโดดโลดเต้นไปมา ทุกๆคนเห็นแขนนั้นก็ยิ้มแต่เต็มไปด้วยน้ำต่อตาแห่งคนความสูขอแต่ไม่มีใครรู้ว่าปัญหากำลังจะเกิด